ก็มีนะครับชาวบ้านนะครับได้ ร่วมกันปลูกนะครับ ท้องถิ่นไทยมาร่วมปลูกต้นขนุนนะครับชีวิตจะได้จุนเจือเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปครับไปข้างๆนี่เลยครับ ได้เจริญก้าวหน้านะครับเอาตัวนี้นะ ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็มาด้วยครับใส่ชุดสีเหลืองครับแสดงถึงความจงรักภักดีด้วยนะครับ หนึ่ง เอาไปหนึ่ง หนึ่งสองสาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับวันนี้นะครับ ในวันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะครับ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรี สุนทร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิรา ลงกรณ์ มหิศราภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์ณอดุลยเดชสยามินทราธิเดช ราช วโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองราชบุรี เทศบาลเมืองราชบุรีก็ประดับประดานะครับไปด้วยนะครับ ไฟแสงสีเสียง ที่สวยสดงดงามมากทีเดียวนะครับเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ประดับประดาไปด้วยดอกไม้นะครับ พุ่มนะครับ ที่สวย งดงามมากๆเลยครับ และก็บริเวณสำนักงานเทศบาลเมืองราชบุรีก็ประดับประดาไปด้วยไฟนะครับ เป็นไฟที่สวยงามมากๆเลยครับเฉลิมฉลอง นะครับ จะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ก็ประดับประดาไปด้วย นะครับ ไฟแสงนะครับ ที่สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับ วัน พระราชสมภพนะครับรัชกาลที่ 10 นั่นเองนะครับ วันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ครับ บริเวณสวนหย่อมเขาก็ประดับประดาไปด้วยนะครับ ไฟแสงสีเสียงไฟนะให้สวยงามมากๆเลยครับ ให้กับ พี่น้องทุกท่านทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับ เป็นการร่วมเฉลิมฉลองนะครับ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสุนทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ข้าพระพุทธเจ้า เราพระสงฆ์นิกร เราชาววัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยัง หมู่บ้านหนองยายกะตาตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ขอถวายพระพรชัยมงคล ให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ อายุยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป หลังจากร่วมถวายพระพรชัยมงคลก็ได้ร่วมกัน จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ คือปลูกต้นไม้เพื่อพ่อนั่นเองครับ วันพุธที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ปลูกต้นไม้เพื่อพ่อ ณ วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยัง
ร่วมกันปลูกนะครับ
ครับนี่คือดาวกระจายนะครับมาปลูกที่วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังนะครับ
ไว้นะเอาเบียดเบียด
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกพยุงไว้ครับ จะได้ พยุงชีวิตเราให้ดีขึ้นนะครับ นะครับ ครับ ปลอดโควิดนะครับ ปลอดภัยจากภัยโควิด
มันจะได้มาเบียดกันตรงเนี้ยดี
ครับชาวบ้านก็มาปลูกครับต้นพยุงชีวิตจะได้พยุงขึ้นนะครับ
ได้จะได้ ตรง
ครับ ขอให้ได้บุญได้กุศลนะครับชีวิต ขอให้พยุงรุ่งเรืองนะครับ
จะได้พยุงชีวิตเรา
โอเค ขอให้ชีวิตพยุงรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับ โอเค ครับต่อไปศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับจะได้ปลูกต้นขนุนครับชีวิตจะได้อุดหนุนจุนเจือเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับ วันนี้ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยมาร่วมปลูกต้นขนุนครับชีวิตจะได้จุนเจือเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับไปข้างๆนี่เลยครับ เจริญก้าวหน้านะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เนาะ
ค่ะ มันใส่ถุงมือแล้วมันจะแตะไปไหมเนี่ย
มาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันด้วยนะครับ โอเค ปลูกต้นไม้วันเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยนะครับวันนี้นะครับ
ไม่มีนะ
นะครับ
มีแต่ของวัด
ผู้ใหญ่ก็มาด้วยครับใส่ชุดสีเหลืองครับแสดงถึงความจงรักภักดีด้วยนะครับ หนึ่ง เข้าไปหนึ่ง หนึ่งสองสามทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันสามัคคีร่วมกันนะครับปลูกต้นไม้นะวันนี้ อย่างน้อยคือต้นไม้เพื่อพ่อนะครับ เพื่อองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับ ออกมาด้วยใจเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ ครับวันนี้มาร่วมกันพัฒนาวัดนะครับ มีฆราวาสญาติโยมนะครับได้มาร่วมทำบุญที่วัดด้วยนะครับ แล้วก็ท่าน นะครับ อาจารย์ก้องนภานะครับเจ้าวาด วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิยังเข้ามาด้วยนะครับวันนี้ เป็นบุญได้กุศล จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ
นี่โยมอย่าห่างกันเดี๋ยวไม่ใช่ตรงนั้น ใช่ไม่ใช่ ตรงนั้นน่ะต้นนึง มันห่างกันหน่อยห่างกันวานึง
ครับ นี่ นักปลูก ช่วยกัน ครับ ปลูกต้นมะค่านะชีวิตจะได้มีค่านะ
อ๋อไม่ไผ่เสียบ จ้าตรงนั้นนะ เชือกมาผูก
เลยปลูกเลย ค่อยๆแก่อย่าให้หัวมันแตกอย่าให้เบ้าแตก ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน ทำด้วยช่วยกัน
มัดสองอันเลย อันเดียวมันจะไม่อยู่
โครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจนะครับ เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 10 นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนมีความรัก สมัครสมานสามัคคีมีความสุข และประเทศชาติมีแต่ความมั่นคงและยั่งยืน โดยมีหน่วยราชการในพระองค์ 904 เป็นผู้กำกับดูแลศูนย์ปฏิบัติการร่วมกับหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ จัดตั้งโครงการศูนย์อำนวย การใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนว พระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 10 นั่นเอง ซึ่งก็แบ่งประเภทของจิตอาสามี 3 ประเภทด้วยกันนะครับ จิตอาสาพัฒนา จิตอาสาภัยพิบัติ และจิตอาสาเฉพาะกิจนะครับ จิตอาสาพัฒนา มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาท้องถิ่นแต่ละชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ จิตอาสาภัยพิบัติก็เพื่อที่จะเฝ้า ตรวจเตือนและเตรียมการรองรับภัยพิบัติ ที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาตินั่นเอง
นู่นเลยเราจะขนุนเหรอเอา ขนุนใส่ไป
ผู้ใหญ่บัดนี้มาปลูกน้ำกันที่ได้ไปน้ำกันให้กันดูสิมา
ครับ เอาได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
ทำบุญร่วมชาติกับคนสวย
ชาตินี้เป็นผู้ใหญ่บ้านชาติหน้าเป็นนายกก็แล้วกันนะ
<laughs> ร่วมแรงแข่งขันนะครับช่วยกันครับ
เอามามัดน้ำกันแม่มัด
เดี๋ยว จะได้ขึ้นสวรรค์ด้วยกันนะครับ ขึ้นสวรรค์ด้วยกัน ถ้างั้นผมขอขึ้นด้วยคนได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอขึ้นสวรรค์นะครับ สวรรค์ก็อยู่ในอกนรกก็อยู่ในใจของเราเองเนาะ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้ศน จิ๊บท้องถิ่นไทยมาร่วมขึ้นสวรรค์ด้วยครับ
ที่บ้านน้องสาว
ไปให้เราเนี่ย เข้ามา
ยืนกันแหละยืนเลย
ผู้ใหญ่มา
ไฟหวานบ้าหวานไง
จิตอาสาเฉพาะกิจนะครับก็ได้แก่กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ที่มีวัตถุประสงค์ในงานพระราชพิธี หรืองานรับเสด็จในโอกาสต่างๆนั่นเองนะครับ จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจด้วยการปลูกต้นไม้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ก็จบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเป็นกำลังใจให้กับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
รำทำเพลงเด่นเก่งวิชาการแนะนำทำอาหารอาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทยโปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม